ค่ะ ชื่อศิริลักษณ์เกิดสมบูรณ์นะคะ ชื่อเล่นชื่อนกค่ะ ก็เข้ามาตอนแรกก็ประทับใจนะคะ คือเปิดเข้ามาก็เห็นผลงานที่โชว์ เอ่อถ้วยรางวัลเยอะมาก ตอนแรกที่ที่มาก็คือ ตอนแรกไม่รู้จักที่นี่เลย มาเพราะว่าพี่เขาแนะนำให้มา พี่เขาเคยมาทำ ก็เห็นพี่เขาทำแล้วก็สวย ก็ก็เลยลองมาดูนะคะ มาแล้วก็ตอนที่อาจารย์เขาออกแบบให้ก็ดูแล้วก็ถูกใจเลยค่ะ ครั้งเดียวไม่ต้องแก้อีกเลย เพราะว่าคิ้วของตัวเองอะค่ะ คือตรงหัวมีมีมีคิ้วมีมีขนอยู่แต่ว่าตรงปลายๆอะค่ะ คือไม่มี ตอนนี้พอทำเสร็จแล้วก็รู้สึกประทับใจชอบแล้วสวยมากค่ะ ก็ขอขอบคุณสถาบันที่ทำให้ดูสวยขึ้น <laughs> ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ชื่อเดือนนะคะ ชื่อจริง ชื่อเล่นก็ชื่อเดือน พรหมแสนค่ะ ก็รู้สึกประทับใจอะค่ะ เพราะว่าไม่ไม่ได้ไม่ได้มาทำนี่ก็คือเกือบสองปีแล้ว แต่ทำที่ล่าสุดที่สองปีที่แล้วก็คือครูปุ้มทำให้ ก็คือก็เป๊ะเวอร์ค่ะ ก็กลับไปก็โทรมาหาคุณโอก็คือขอทำกับครูปุ้ม ก็คือมาวันนี้รู้สึกว่ามันมันสวยแล้วก็ใหญ่กว่าเดิม ก็คือโอเคมากค่ะ ประทับใจ
สวัสดีค่ะ ชื่อปิยวรรณอลิลานะคะ ชื่อเล่นชื่อบีนะคะ มาที่ First Eyebrow Studio ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้ว มาสักคิ้วอะค่ะสามมิติ เพราะว่าสีมันจางลง ก็ประทับใจนะคะในบริการตั้งแต่เริ่มแรกก็คือตั้งแต่โทรเข้ามาก็คือคุยกับคุณครูพึ่งอะค่ะค่ะก็แนะนำอะไรค่อนข้างน่ารักก็ดีไปกันเอง แล้วก็มาเจอครูปุ้มนะคะที่เขาวาดเขียนแนวเส้นคิ้วสามมิติได้ได้โอเคได้ชอบค่ะชอบชอบถูกใจค่ะ
ค่ะ จิรันธนินนะคะ ตั้งจิตธรรมกุลค่ะ ชื่อเล่นชื่อตาค่ะ ก็วันนี้มาเติมค่ะ รอบน่าจะเป็นรอบที่สองค่ะ ก็ประทับใจค่ะ เพราะว่าเครื่องมือสะอาดค่ะ มือเบาเลยค่ะ คุมือเบา ไม่เจ็บเลย
แล้วผลงานที่ได้เป็นยังไงบ้าง
อ่าสวัสดีค่ะชื่อทิวารัตน์นะคะมาทำที่นี่ก็ครั้งที่สามแล้วค่ะ
ก็
ก่อนหน้านี้ก็ ที่จะมาสักคิ้วเนี่ยนะคะก็หา search หาหลายหลายแห่งมากๆเลยนะคะกว่าจะตัดสินใจได้ที่นี่นะคะมาที่นี่ก็ไม่ผิดหวังนะคะก็ได้เจอคุณครูอุ้มก็ก็บริการดูแลดีมากๆนะคะใส่ใจในรายละเอียดเครื่องไม้เครื่องมือก็สะอาดและที่สำคัญก็คือว่าพอหลังจากที่เราทำคิ้วออกมาแล้วเนี่ยคือหน้าเราก็เป็นธรรมชาติแล้วก็เป็นตัวของเราไม่ได้เป็นแปลกออกไปเลยค่ะก็ทำให้ แต่ละวันเนี่ยก็สะดวกสบายขึ้นนะคะไม่ต้องมานั่งเขียนคิ้วนะคะแล้วก็เมื่อถึงเวลาเนี่ยก็มาเติมสีนะคะแล้วก็ได้รับการดูแลอย่างดีตลอดมาเลยค่ะนะคะขอบคุณค่ะ
ชื่อชนิษฐาคันทักนะคะ ชื่อเล่นชื่อชื่อติ๊กค่ะ ก็เพิ่งมาทำที่นี่เป็นเป็นครั้งแรกอะค่ะ รู้สึกว่าพอใจค่ะ ออกมาแล้วรู้สึกรู้สึกดีค่ะ ชอบค่ะ อาจารย์ก็เป็นกันเองดีอะค่ะ ค่ะ ก็แนะนำเรื่องเรื่องอ่าเกี่ยวกับคิ้วอะค่ะ ซึ่งเราไม่ไม่รู้ไม่รู้หลายอย่างอะค่ะ ค่ะ ว่ารูปหน้าเราเป็นอย่างนี้คิ้วต้องเป็นแบบไหนอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ทำให้เราได้รู้เยอะขึ้นนะคะค่ะ ใครที่สนใจจะเข้ามาทำนะคะ ก็ก็เข้ามาได้เลยอะค่ะ เพราะว่าไม่ไม่เจ็บนะคะค่ะ แล้วก็ทำออกมาแล้วก็สวยอะค่ะค่ะ ก็อยากให้มาค่ะ
ชื่อภักศิราแซ่ตั้งนะคะ
ค่ะ
ชื่อเล่นสุค่ะเออวันนี้ที่มาทำคิ้ว 3 มิติรู้สึก อืมตอนแรกๆก็จะกลัวๆนิดนึงว่าจะออกมาไม่เป็นอย่างที่เพื่อนๆทำกันมา แต่พอคุยกับอาจารย์และอาจารย์ได้เอ่ออธิบายขั้นตอนต่างๆ และผลงานชิ้นที่เสร็จออกมารู้สึกภูมิใจมากค่ะ ขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
อ๋อค่ะชื่อนางสาวเพลินพิศแซ่ตังนะคะชื่อเล่นชื่อหนานะคะได้รับการแนะนำจากน้องสาวนะคะน้องสาวไปสักคิ้วมาแล้วเออเราเห็นว่าเออมันโอเคนะเป็นธรรมชาติก็เลยมาใช้บริการที่นี่ดูค่ะหลังจากสักแล้วก็รู้สึกว่าเออโอเคนะรูปทรงคิ้วสวยแล้วก็เป็นธรรมชาติแล้วก็ประทับใจคุณครูผู้สักด้วยค่ะว่าแกเออใจดีเนาะแล้วก็ใจเย็นด้วยค่ะโอเคค่ะสักออกมาสวยค่ะขอบคุณค่ะ